ครับก็ พูดไม่ค่อยออก ก็ขอบคุณนะฮะ สำหรับบุคลากรทุกท่านนะฮะเราก็ผมก็เคยพูดเสมอนะฮะว่า เราเป็น ครอบครัวเดียวกัน ก็ค่อนข้างจะประทับใจนะฮะว่า ในสิ่งที่ถึงแม้ดอกไม้เนี่ยจะดู เหมือนกับว่า มัน เป็นสิ่งที่แทนใจนะฮะ แต่สิ่งที่ มอบให้มานะครับที่เหนือกว่าดอกไม้ก็คือใจที่เราให้กันนะ ซึ่งในสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า เราคงจะต้อง ทำงานร่วมกันนะ แล้ว เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน นะ ผู้อำนวยการก็ไม่ใช่ คนที่จะอยู่ ตลอดไปนะฮะ มันก็มีวาระมีตำแหน่ง มีวาระของการดำรงตำแหน่งนะ สิ่งเหล่านี้ มันต้องเป็นไปตามกาลเวลา นะแต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ สำหรับพวกเราในระดับของหัวหน้างานหัวหน้าแผนกระดับผู้บริหารนะที่เรามารวมกันในวันนี้ องค์กรเราต้องอยู่ตลอดไป นะ ตัวบุคคลของผู้บริหารก็จะเปลี่ยนไป นะตามกาลเวลา นะ แต่ยังไงองค์กรก็ขอให้พวกเราช่วยกัน สร้าง ช่วยกัน ทำให้มันเป็นองค์กรที่ เข้มแข็งนะเป็นองค์กรที่ ประสบความสำเร็จ ตามยุทธศาสตร์ตามเป้าหมาย Go to Go ของเรานะฮะ ทุกคนต้องช่วยกันนะฮะ แล้วก็ ยั่งยืนด้วยนะฮะโต และ ไปตามเป้าหมายแล้วก็อยู่อย่างยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนเรานะฮะ ถึงแม้เราจะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้านะฮะเราก็ต้องตายจากกันไปอันนั้นเป็นสัจธรรมของชีวิตนะฮะแต่ว่าองค์กรที่เราได้ร่วมกันทำในวันนี้นะฮะ ไปตามเป้าหมายที่เราร่วมกันวางและร่วมกันสร้างจะอยู่ ชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลน แล้วเราพวกเราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สร้างองค์กรนี้ขึ้นมา ผมจะฝากพวกเราทุกคนนะว่า เรามองไปใน ในอนาคตนะฮะในสิ่งที่มันจะเป็นอนุสรณ์สำหรับการทำงานของพวกเรานะฮะสำหรับ สังคมนะฮะ สำหรับครอบครัว ญาติพี่น้องของเราที่จะได้มาใช้ องค์กรนี้ในการบริการ แล้วก็ในเรื่องขององค์กรแห่งการเรียนรู้ได้สร้างองค์ความรู้ต่างๆให้กับสังคมไทยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ ความรู้ที่จะช่วย เรื่องของการ รักษาพยาบาลหรือต่างหรือ Excellence Center ต่างๆนะที่เรามียุทธศาสตร์อยู่นะฮะเรื่องผู้สูงอายุเรื่องของอาชีวเวชศาสตร์ศาสตร์จากเกี่ยวกับโรคจากการทำงาน นะฮะหรือศาสตร์ทางทะเลซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรา ทำร่วมกันทั้งมหาวิทยาลัยนะฮะไม่ใช่ว่าองค์กรเราองค์กรเดียวนะมันคงจะต้องเป็นศาสตร์ที่ หลากหลายบูรณาการนะถึงจะเป็นศาสตร์ที่สามารถแก้ปัญหาแล้วก็ช่วย ในเรื่องของการดูแลการเจ็บป่วยด้วยแล้วก็ในเรื่องของ การสร้างสังคมที่ดีขึ้นนะฮะในในสำหรับสังคมไทยนะฮะแล้วก็ประเทศชาติของเรานะครับก็สุดท้าย ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับ ดอกไม้แล้วก็ใจที่พวกเราให้ต่อกัน และผมก็ยังคาดหวังว่าสิ่งที่เราได้มาทำกันใน สามวันสองคืนนี้คงให้พวกเราได้เก็บ คิดในสิ่งที่เราได้มาร่วมกันนะฮะ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรที่เราทำงานร่วมกันเราก็แก้ช่วยกันแก้ช่วยกัน สร้างนะฮะ ปัญหา มันมีแน่นะฮะในการทำงานโดยเฉพาะถ้า งานที่มันยากขึ้นมันก็จะปัญหาก็จะตามมา แต่ผมก็เคยบอกไว้นะว่าปัญหามาปัญญาเกิดนะฮะถ้าคนที่ไม่เคยเจอปัญหาก็จะไม่มีปัญญา นะเพราะว่าไม่เคยแก้ปัญหาอะไรเลยนะฮะปัญญาก็ไม่เกิดนะปัญหามาปัญญาเกิดนะฮะแล้วก็องค์กรก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆคนที่เจอแก้ปัญหาบ่อยๆก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะช่วยกันสร้างองค์กรของเราให้ก้าวเดินต่อไป ในอนาคตนะก็ขอบคุณสำหรับพวกเราทุกคนนะฮะแล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งช่วยกันสร้างองค์กรของเราให้เป็นองค์กร ที่อยู่อย่างยั่งยืนและเป็นองค์กรที่ ได้รับการยอมรับนะมีชื่อเสียง ในระดับ ประเทศและระดับชาติระดับนานาชาติในอนาคตนะครับครับขอบคุณครับ
น้องทีมงานช่วยรับดอกไม้จากท่านผอนะครับ ในฐานะคนนอก คนหนึ่ง ที่ได้เห็นกิจกรรมก่อนที่ท่านจะออกไปเบรก กิจกรรมที่ทางท่านอาจารย์อาทิตย์ได้ออกมา มันเริ่มต้นอย่างที่ท่านอาจารย์อาทิตย์บอกว่าเมื่อผมนับหนึ่ง ให้ทุกท่านนั้นชูมือขวาขึ้นมา